ครับ สวัสดียามเช้าทุกคน สวัสดีมาซื้อน้ำเต้าหู้ครับ น้ำเต้าหู้ กินแก้หนาว อากาศเย็น ตอนนี้คนเริ่มขายของกันแล้วครับ ตอนนี้ตีห้าครึ่ง ที่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซี ครับ จะมีขายตรงนี้น้ำเต้าหู้ ครับ จะได้แล้ว เดี๋ยวไปดูปลาท่องโก๋ซาลาเปาหน่อย กี่บาท
สิบบาท
สิบบาท โอเค ถุงละสิบบาท เดี๋ยวเราไปดู อยู่ตรงไหนวะ ย้ายจุดแล้ว เมื่อก่อนเขาจะขายตรงเนี้ย ขายตรงริม เห็นอยู่นู่น เห็นอยู่นู่น แต่ว่าเขาย้ายจุด ครับ อันนี้คือตลาดฝั่งตรงข้ามบิ๊กซี เห็นบิ๊กซีไหมครับ อ่า ที่มีต้นคริสต์มาสอ่ะ ครับ คนก็เริ่มขายของกันแล้ว ทางเนี้ย กับของกับข้าว วางของขาย ครับ อ่า ข้างในก็ขายแล้วนะ เป็นตลาด ตลาดน้อย ตลาดน้อย มีทุกอย่าง ไปดูซาลาเปาดีกว่า ดูซาลาเปาดีกว่า ครับ แถวย่านรามคำแหงนะครับ หน้าบิ๊กซี อ่า เจอแล้ว เจอแล้ว อ่า ครับผม เอาสิบตัวแบบกลม เอาย้ายเหรอ
โอ้ยย้ายไปอยู่ตรงนี้
เหรอ ตรงนั้นคือไม่ให้ขายแล้ว ฝั่งนั้น
น่าจะได้เดือนหน้า
เดินหน้า อ๋อ ครับ
ทนทนไปก่อน
ครับ คนก็ขาประจำเขาก็รู้อยู่เนาะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนก็ขายได้
แต่ว่าน้อยน้อย เพราะว่าเขาไม่เดินมาบางทีเขาบ้างไกลบ้างอะไรบ้าง
ต้อง ต้องถามแถวนั้นว่าไอ้ร้าน ไอ้ปลาท่องโกอยู่ตรงไหน <laughs>
ขอบคุณมากขาดไปเยอะ
ครับ
ขาดเงินไปเยอะ
ครับ ครับผม
บางทีต้องกินแบบเขียมเขียม
เออ เนาะ คนทุกวันนี้เศรษฐกิจเนาะ
จะ
ครับผม โอเค
แล้วเงินเราขาดไปเยอะรายได้เราก็ลดลง
ครับ ขายดีๆครับ
นะขอบคุณมาก
ครับครับผม โอเค เรียบร้อยซื้อแล้ว ทีนี้ก็จะกลับ โอ้โห ได้เวลาพอสมควร ไปขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานนะครับ โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ